ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ตอนแรกใส่ in-ear เลยไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดว่าดังมากแค่ไหนนะคะ ขออีกรอบได้ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเอ่อวันนี้นะคะเป็นวันเรียกได้ว่าเป็นวันพิเศษวันหนึ่งเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ได้เจอทุกๆคน แต่ว่าวันนี้ป๊าป๊ามานั่งดูด้วยนะคะ แต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ Dad I'm on the stage right now and I think you're sitting somewhere in here, probably making you proud. ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นวันพิเศษวันหนึ่งนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้คือร้องเพลงเดี่ยวคนเดียวแล้วนะคะ อยากมีคนพิเศษมาร้องด้วยนะคะ จะบอกว่าคนคนนี้นะคะเป็นเกือบจะทุกอย่างเลย เป็นทั้งคุณครู เป็นทั้งพี่สาวนะคะ คอยผลักดัน คอยช่วยเหลือตลอดเลยนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ มากมายในเวลาแค่ไม่กี่เดือน แต่ก็ทำให้ผูกพันแล้วก็รักกันมากๆนะคะ เรียกได้ว่าเอ่อ <laughs> เป็นมากกว่าพี่สาวละกัน ที่สำคัญก็คือ เป็นมากกว่าพี่สาวแล้วก็เป็นมากกว่ารักด้วยค่ะ
เคยเหงาเคยรู้สึกว่า เคยมองหาความรักที่ดีอยู่ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกินก็ไม่เคยอยู่มากมายแต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที
แต่เมื่อฉันได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบเดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ ก็ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลม หายใจฉันคือเธอ หากว่าฉันนั้นคือความรัก ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยาย
ฉันโชคดีเหลือเกินที่มีเธอเดินข้างกายชีวิตนั้นได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน
และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชาลอตออสตินหน่อยได้ไหมคะ ร้องได้ช่วยพวกเราร้องได้ไหม เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน
และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่ตามเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานเราสองคนด้วยนะคะ
ขาดขาดแค่ดอกไม้ค่ะตอนนี้
ฉาก ฉากหลังสวยมากนะคะ ก็เพลงนี้เนี่ยเรา สองคนตั้งใจเลือกมาเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้ว่าจริงๆเนี่ยเราก็เป็นแบบเรามีกระแสคู่จิ้นกันอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มเข้ากอง แล้วก็ผ่านดราม่ากันมาก็เยอะ จะเป็นนางงามจะมีคู่จิ้นได้ยังไงนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งเราสองคนก็ต่อสู้กับคำว่า แอล จี บี ที คิว plus มาอยู่พอสมควร ซึ่งวันนี้เนี่ย เราสองคนก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าจริงๆ ไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนเราก็สามารถมีความรักที่สวยงามได้เสมอ แล้วก็ เราสองคนไม่จำเป็นต้องมีสถานะกันก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันอาจจะเป็นมากกว่ารักก็ได้ เหมือนกับความหมายเพลงเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็อยากจะชื่นชมชาลอตเมื่อกี้ที่ร้องเพลง เก่งขึ้นมากๆ เก่งไหมคะ สวยไหมคะ ขอบคุณชาลอตมากๆที่วันนี้ร่วมมาเป็น guest พิเศษคอนเสิร์ตแรกของพี่ในวันนี้นะคะ
ก็ ก่อนอื่นต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้มาเป็นแขกคนสำคัญ แขกพิเศษ <laughs> มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในงานนะคะ ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็ เหมือนวันที่เราซ้อมหนูบอกว่าหนูเรียนจะบอก แต่ว่าพี่ฟ้าบอกว่าไปคิดสคริปต์มาหรือเปล่า นี่อาจจะบอกว่าไม่ได้คิด มันเป็นสิ่งที่จะพูดจริงๆ พี่ฟ้าเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ คอยอยู่ข้างๆหนูตลอดเลย ไม่ว่าจะมีดราม่าอะไรก็แล้วแต่ หนูอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่ง หนูเน้นการกระทำมากกว่า หนูจะทำให้เห็นว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน หนูก็จะยังอยู่ข้างๆพี่ฟ้าเป็นน้องที่น่ารักของพี่ฟ้าตลอดไปนะคะ เออหนูไม่เคยขออะไรเลย หนูขออย่างหนึ่งได้ไหม
ได้ไหมคะ <laughs> หนูจะขออะไร
ช่วยปิดไฟให้หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวสิ ที่คุยกันไว้นานกว่านี้ไม่ใช่หรอคะ
จริงๆ ถ้าเรากอดกันปกติมันจะดูไม่มีอะไร <laughs> จะปิดไฟทำไมเอ่ย
ก็แค่นี้แหละค่ะที่จะบอกก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็รักพี่ฟ้านะคะ
วันนี้คุณพ่อหนูมาด้วยใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ
Hi ป๊าป๊า <laughs> Hi Daddy
<laughs> นี่อยู่นี่
Hi
She's my sister right now. I really love her.
My name is Ingfa Walaha and my nickname is <laughs> Fa. Love you Daddy. <laughs> อันนี้คงจะเป็น Daddy ตัวจริงนะคะก็อย่างที่
แล้วก็
ชาได้บอกไปก็คือเราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆนะคะ มันก็เลยมี ตลอดระยะเวลา สี่ถึงห้า เดือนนี้มันก็เลยมีความผูกพันกันนะคะ แล้วก็ ก็เนาะ ปัญหาดราม่าอุปสรรคต่างๆ ก็เยอะมากจริงๆ แต่ว่าพวกเราสองคนก็ยังคงยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะคอยส่งมอบความสุขให้กับทุกคน มีความสุขไหมคะ มีแหละเนาะ <laughs> ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชาลอตออสตินหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยมาก ขอบคุณชาลอตด้วยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในค่ำคืนนี้